บทที่1นะคะความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับต้นทุนค่ะ วัตถุประสงค์ของการบัญชีต้นทุนเนี่ยเราก็จะมีวัตถุประสงค์แตกต่างกันออกไปมาดูเรื่องแรกเลยเนี่ยข้อมูลของบัญชีต้นทุนเนี่ยเราสามารถเอาไปคำนวณต้นทุนขายประจำงวดได้นะคะก็สามารถถ้าเราสมมติเราผลิตสินค้าออกมาเป็นสินค้าสำเร็จรูปแล้วเนี่ยแล้วเราเอาสินค้านั้นไปขายเนี่ยเราก็จะเอาข้อมูลของต้นทุนนะคะมาคำนวณหาต้นทุนขายในแต่ละงวดที่เรามีทำการขายสินค้าออกไปนะคะแล้วก็สามารถนำข้อมูลเนี่ยเอาไว้สำหรับตีราคาสินค้าคงเหลือก็คือหมายความว่าสินค้าที่อยู่ในสต็อกอะค่ะเราอยากคำนวณราคาออกมาเราก็จะใช้ข้อมูลเกี่ยวกับการผลิตตัวนี้เอามาใช้ตีราคาสินค้าคงเหลือ วัตถุประสงค์ข้อต่อมาเนี่ยเพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนและควบคุมก็คือให้ข้อมูลตัวนี้สำหรับการวางแผนในการผลิตและควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายการผลิตเรื่องของการใช้วัตถุดิบได้นะคะและสุดท้ายเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการตัดสินใจทางการตลาดหมายความว่าการทำบัญชีต้นทุนออกมาเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าเรามีต้นทุนการผลิตเท่าไหร่และเราจะตั้งราคาขายสินค้าที่เราผลิตออกมาเนี่ยด้วยราคาเท่าไหร่บวกกำไรไปเท่าไหร่นะคะอันนี้คือวัตถุประสงค์ของการทำบัญชีต้นทุนหัวข้อต่อมาคือการจำแนกต้นทุนค่ะการจำแนกต้นทุนเราจะแบ่งเป็นแต่ละเรื่องนะคะมาดูเรื่องแรกก่อนก็คือการจำแนกตามการเปลี่ยนแปลงในกิจกรรมค่ะการจำแนกตามการเปลี่ยนแปลงในกิจกรรมเราจะแบ่งต้นทุนออกเป็น3หัวข้อก็คือ1ต้นทุนผันแปร2ต้นทุนคงที่3ต้นทุนกึ่งผันแปรเรามาดูต้นทุนแต่ละตัวเลยเนาะต้นทุนตัวแรกเราเรียกว่าต้นทุนผันแปร variable นะคะต้นทุนผันแปรมีลักษณะเขาบอกว่าจำนวนรวมของต้นทุนตัวนี้จะผันแปรไปตามสัดส่วนของกิจกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปความหมายก็คือหมายความว่าถ้าเรามีการผลิตสินค้ามากต้นทุนผันแปรตัวนี้ก็จะเกิดขึ้นมากและต้นทุนผันแปรตัวนี้เมื่อเกิดผลิตเยอะเกิดเยอะผลิตน้อยก็เกิดต้นทุนน้อยแต่ต้นทุนต่อหน่วยจะเท่าเดิมนะคะอันนี้คือลักษณะสำคัญของต้นทุนผันแปรต้นทุนผันแปรเช่นอะไรบ้างเช่นวัตถุดิบทางตรงเราผลิตผ้า เราผลิตเสื้อ1ตัวเนี่ยเราใช้ผ้า1เมตรถ้าผลิต2ตัวใช้ผ้า2เมตรผลิต10ตัวใช้ผ้า10เมตรอย่างเงี้ยลักษณะของต้นทุนผันแปรจะเป็นอย่างเงี้ย ค่าแรงทางตรงวัสดุสิ้นเปลืองเป็นต้นนะคะมาดูลักษณะของเส้นกราฟของต้นทุนผันแปรกันนะคะต้นทุนผันแปรเนี่ยจะมีลักษณะกราฟเป็นยังไงเราลองมาดูเนาะอันนี้ครูก็ลองทำเป็นเส้นกราฟให้ดูนะคะเช่นเราผลิตสินค้า100หน่วยเนี่ยเราจะเสียต้นทุนที่ 1,000 เราก็ ผลิตไปเรื่อยๆเพิ่มปริมาณเป็น 200 หน่วย เราจะเสียต้นทุนที่ 2,000 เพิ่มไปอีกผลิตเพิ่มอีก 300 หน่วยเสียต้นทุน 3,000 ผลิต 400 เสียต้นทุน 4,000 นักศึกษาดูนะคะ เส้นกราฟของต้นทุนผันแปรจะมีลักษณะเป็นเส้น slope ขึ้นไปนะคะ อันนี้คือลักษณะของต้นทุนผันแปร มาดูต้นทุนตัวที่ 2 ค่ะ เราเรียกว่าต้นทุนคงที่หรือตัว fixed cost นะคะ ต้นทุนคงที่เขาบอกว่าต้นทุนรวมไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเลย ถึงแม้ว่าเราจะผลิตสินค้าปริมาณเท่าไหร่ก็ตาม ผลิต 10 ชิ้นต้นทุนตัวนี้เสียเท่าเดิม ผลิต1,000 ชิ้นต้นทุนนี้เสียเท่าเดิม แต่ราคาต่อหน่วยของสินค้าจะ ไม่เท่ากันนะ จะลดลงไปเรื่อยๆนะคะ เช่นอะไรบ้างต้นทุนตัวนี้ที่เกิดขึ้น เช่นเงินเดือนผู้ ควบคุมนะตรวจตาโรงงานหรือเงินเดือนผู้จัดการ ก็คือเราจ่ายเป็นรายเดือนเดือนละเท่าๆกันนะคะ เราเดือนนี้เราผลิตสินค้า100 ชิ้น เงินเดือนผู้จัดการเราก็จ่ายเท่าเดิม ผลิต10,000 ชิ้น เงินเดือนผู้จัดการเราก็จ่ายเท่าเดิมนะคะ หรือค่าเสื่อมราคาที่คิดโดยวิธีเส้นตรง ค่าเบี้ยประกันภัยโรงงาน พวกนี้ก็จะเป็นต้นทุนคงที่ ลักษณะของต้นทุนคงที่นะคะ ลักษณะของเส้นกราฟก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ครูผลิต 1 ชิ้นครูเสียค่าเช่าสมมุติค่าเช่าโรงงานเดือนละ 3,000 ถ้าครูผลิต 2 ชิ้นยังไงค่าเช่าโรงงานครูก็เสียเท่าเดิม ผลิต 4 ชิ้นค่าเช่าโรงงานครูก็เสียเท่าเดิม ลักษณะแบบนี้ต้นทุนแบบนี้เส้นกราฟก็คือจะเป็นเส้นขนานนะคะอันนี้คือลักษณะของต้นทุนคงที่ มาดูต้นทุนตัวที่ 3 เราเรียกว่าต้นทุนกึ่งผันแปรหรือ semi variable cost semi variable cost จะมีต้นทุนลักษณะที่เป็นต้นทุนที่รวมกันนะคะผสมผสานกันระหว่างต้นทุนคงที่และต้นทุนผันแปรเนาะอย่างเช่นค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง เช่นค่าโทรศัพท์ ค่าเบี้ยประกันภัย ซึ่งนักศึกษาจะอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอย่างเช่น ค่าโทรศัพท์มือถือที่เราใช้เป็นรายเดือนนะคะ แล้วเขามีการกำหนด นาทีในการโทร อย่างเช่นเราเสียเดือนละ 200 ให้โทรได้ 100 นาทีนะ แต่หลังจาก 100 นาที 101 นาที 102 นาที เราขอคิดเป็นนาทีละ 1 บาท อันเนี้ยจะเป็นลักษณะของต้นทุนกึ่งผันแปร คือเราเสียแบบคงที่แล้วนะ แต่ถ้าเราใช้เกินตามโปรโมชั่นที่กำหนดเราต้องเสียเพิ่ม ลักษณะของต้นทุนผันแปรเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบ คงที่ก่อนนะคะ เป็นลักษณะแบบมีต้นทุนคงที่อยู่ก่อน แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเกินเงื่อนไขที่กำหนด มันก็จะมีเส้น slope ขึ้นไปนะคะ ก็จะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นไป ต่อไปต้นทุนประเภทที่ 2 จำแนกตามความรับผิดชอบหรือตามหน้าที่ของแผนก เราจะแบ่งต้นทุนเป็น 2 ส่วน เราเรียกว่าต้นทุนของแผนกผลิตนะ ต้นทุนของแผนกบริการนะ เรามาดูต้นทุนของแผนกผลิตนะคะ Production Department Cost ก็คือทำหน้าที่ในการแปรสภาพ วัตถุดิบอะค่ะให้เป็นสินค้าสำเร็จรูป อาจจะใช้แรงงานคนก็ได้ หรืออาจจะใช้เครื่องจักรในการแปรสภาพก็ได้ ต้นทุนตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นต้นทุนผลิตภัณฑ์นะคะ ต้นทุนผลิตภัณฑ์ของสินค้าที่เราผลิตออกมา ทีนี้ในแผนกผลิตอาจจะแบ่งเป็นแผนก อย่างเช่น แผนกตัด แผนกประกอบ แผนกตกแต่งนะคะ ต่อไปมาดูหัวข้อถัดมาเนาะ ต้นทุนของแผนกบริการหรือ Service Department ต้นทุนของแผนกบริการเนี่ยก็คือแผนกที่ไม่ได้ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการผลิตโดยตรง แต่เป็นฝ่ายสนับสนุนหรือช่วย support อะค่ะ ให้แผนกผลิตอะผลิตงานไปด้วยดีไม่มีอะไรติดขัดเนาะ แผนกเหล่านี้อย่างเช่น แผนกบำรุงรักษา แผนกบุคคล แผนกบัญชีนะคะ คอยให้ข้อมูล support กับแผนกฝ่ายผลิตนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูจำแนกต้นทุนในส่วนต่อไปก็คือจำแนกตามส่วนประกอบของสินค้าสำเร็จรูปนะคะ ก็คือประกอบด้วยต้นทุนอะไรบ้างตัวแรก direct material หรือเราเรียกว่าตัว DM เราจะใช้ส่วนใหญ่เขาจะใช้ชื่อย่อว่า DM มันก็คือวัตถุดิบทางตรง ส่วนที่ 2 เราเรียกว่า direct labor หรือเราเรียกว่า DL DL หมายถึงค่าแรงงานทางตรง และตัวที่ 3 เราเรียกว่า manufacturing overhead หรือเราใช้ตัวย่อว่า MO เราจะเรียกมันว่าค่าใช้จ่ายการผลิต เรามาทำความรู้จักทีละตัวเลยเนาะ วัตถุดิบทางตรงคืออะไร เขาบอกว่าวัตถุดิบที่ถูกใช้โดยตรงในการผลิตก็คือสามารถแปรสภาพออกมาเป็นสินค้าสำเร็จรูป หรือเรียกว่าเป็นส่วนประกอบสำคัญ พอมองสินค้าตัวนี้แล้วเรารู้เลยว่าอันนี้เป็นส่วนประกอบสำคัญ เป็นส่วนประกอบหลักของสินค้าสำเร็จรูปตัวนั้น อย่างเช่นเราผลิตเสื้อสำเร็จรูปนะคะ วัตถุดิบทางตรงเรามองเลยว่าถ้าเราผลิตเสื้อวัตถุดิบทางตรงของเราคือผ้า ถ้าเราผลิตกระเป๋าที่ทำจากหนังสัตว์เนาะ วัตถุดิบทางตรงก็คือหนังสัตว์ ถ้าเราทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ วัตถุดิบทางตรงก็คือไม้นะคะ เป็นส่วนประกอบหลักหรือส่วนประกอบสำคัญนะคะ เมื่อแปรสภาพแล้วมันสามารถกลายเป็นสินค้าสำเร็จรูปเนาะ ต่อไปค่ะ ค่าแรงงานทางตรง ค่าแรงงานทางตรงก็คือค่าแรงที่บริษัทจ่ายให้กับคนงาน ทีนี้คนงานที่เราจ่ายค่าแรงตัวนี้จะต้องเป็นคนงานที่เราสามารถมองได้ชัดเจนว่าเขาทำหน้าที่ของการผลิตสินค้านะคะ ทำหน้าที่เกี่ยวกับการผลิตสินค้าโดยตรงนะคะ ค่าแรงทางตรงเขาบอกว่าถ้าเราจ่ายเป็นค่าแรงเนี่ยมันจะผันแปรตามจำนวนที่ผลิต หมายความว่าถ้าเราผลิต 1 ชิ้นเราจ่ายค่าแรงชิ้นละ10 บาท ถ้าผลิต 10 ชิ้นนะคะ ก็กลายเป็น100 บาท ก็คือมันจะผันแปรตามปริมาณผลิต ผลิตมากเสียมาก พูดง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะคะ ต่อไปค่ะมาดูค่าใช้จ่ายการผลิตค่ะ ค่าใช้จ่ายการผลิตเนี่ยเราเรียกได้อีกชื่อหนึ่งเนาะเมื่อก่อนนี้เขาจะเรียกว่าโสหุ้ยการผลิต โสหุ้ยก็คือภาษาจีนนะคะ ก็คือเมื่อก่อนนี้คนจีนจะมาค้าขายนะคะ ที่ประเทศไทยค่อนข้างเยอะ เพราะนั้น คำของคำว่าโสหุ้ยก็เลยเข้ามามีบทบาทนะคะ เรามาดูต้นทุนที่เกิดขึ้นตัวนี้ค่าใช้จ่ายการผลิตเขาหมายความว่าเป็นต้นทุนที่นอกเหนือจากวัตถุดิบทางตรงหรือค่าแรงทางตรงตัวนี้แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิตด้วย เช่นอะไรได้บ้าง เช่นวัตถุดิบทางอ้อม ค่าแรงทางอ้อม ค่าไฟฟ้าโรงงาน ก็คือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในโรงงานนั่นเอง มาดูทีละตัวเนาะ อย่างเช่นคำว่าวัตถุดิบทางอ้อม indirect material เนี่ย ก็คือวัตถุดิบที่เราเนี่ยใช้มา ทำการผลิต เพื่อเป็นส่วนประกอบทำให้สินค้าสำเร็จรูปนั้นน่ะมีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ก็คือพูดง่ายๆว่าวัตถุดิบทางอ้อมคือส่วนประกอบนะคะ ที่ทำให้สินค้าเนี่ยสำเร็จรูปตัวนี้มีความสมบูรณ์แบบนะคะ เช่นกระดุมด้ายนะคะซิปอย่างเงี้ยค่ะก้าว นะคะ ต่อไปค่ะ ค่าแรงงานทางอ้อม indirect labor ก็คือยังไงก็เป็นต้นทุนหรือค่าแรงที่เราจ่ายให้กับคนงาน แต่คนงานคนนั้นน่ะไม่ได้เกี่ยวข้องกับฝ่ายผลิตโดยตรงค่ะ แต่อาจจะเป็นฝ่ายสนับสนุนให้ฝ่ายผลิตทำงานได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้น เช่น ค่าจ้างพนักงานเฝ้าโกดังเงินเดือนคนจดบันทึกอะไรพวกนี้ก็จะถือว่าเป็นค่าแรงทางอ้อม ส่วน การจำแนกต้นทุนตัวต่อมาก็คือจำแนกตามหน้าที่ค่ะ ถ้าเป็นฝ่ายผลิตเราก็เรียกว่าต้นทุนการผลิต ถ้าเป็น ฝ่ายการตลาดเราก็เรียกว่าค่าใช้จ่ายในการขายเนาะ ถ้าเป็นเรื่องของ ทางการเงินเราก็จะเรียกว่าต้นทุนทางการเงินค่ะ ต่อไปจำแนกการตัดสินใจเราก็จะแบ่งต้นทุนเป็น 3 ตัวเนาะ ต้นทุนจม ต้นทุนเสียโอกาส ต้นทุนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ก็จะแบ่งเป็น 3 ตัว ต่อไปการจำแนกตามงวดเวลาค่ะ งวดเวลาเราจะเรียกว่าต้นทุนผลิตภัณฑ์กับต้นทุนประจำงวด ต้นทุนผลิตภัณฑ์คืออะไร ก็คือผลรวมของเจ้าต้นทุนวัตถุดิบ DM ของค่าแรงทางตรง DL แล้วก็ของค่าใช้จ่ายการผลิต MO เราเรียกว่าต้นทุนผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นผลรวมของ 3 ตัวนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ส่วนกิจการที่เป็นกิจการซื้อมาขายไป ก็คือซื้อสินค้านะคะ แล้วเอามาขายเนี่ย ตัวเนี้ยเราจะตัดเป็นต้นทุนขายค่ะ เมื่อเรามีการขายสินค้าได้ แต่ถ้าขายไม่ได้เราตีเป็นสินค้าคงเหลือ สินค้าคงเหลือเราก็จะเอาไปแสดงที่งบ แสดงฐานะการเงินไว้เป็นสินทรัพย์ค่ะ ต่อไป การจำแนกตามวัตถุประสงค์นะคะ ในการวางแผนและควบคุมเราก็จะแบ่งเป็นต้นทุนโดยประมาณหรืออีกอันที่2ก็คือต้นทุนมาตรฐานโดยประมาณก็ใช้หลักการประมาณการ ต้นทุนมาตรฐานก็ใช้มาตรฐานที่เป็นอุตสาหกรรมเดียวกันมาเป็นมาตรฐานในการ วัดต้นทุนนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูส่วนประกอบของต้นทุนเนาะมาดูความสัมพันธ์นะคะ ส่วนประกอบของต้นทุนการผลิต ต้นทุนการผลิตจะประกอบด้วย 1 DM ค่ะ วัตถุดิบทางตรง 2 ค่าแรงงานทางตรงค่ะ เราเรียกว่า DL 3 ค่าใช้จ่ายการผลิตหรือเรียกว่า MO เมื่อ 3 ตัวเนี่ยนะคะเป็นส่วนประกอบของต้นทุนการผลิตค่ะ ทีนี้ว่าถ้าเราเอาวัตถุดิบทางตรงกับค่าแรงงานทางตรงเอามาบวกกันนะคะ เราจะเรียกต้นทุนตัวนี้ว่าต้นทุนขั้นต้นหรือเรียกว่า prime cost เนาะ ต่อไปค่ะ แล้วถ้าเราเอาค่าแรงงานทางตรง กับค่าใช้จ่ายการผลิตเอามาบวกกัน เราจะเรียกต้นทุนตัวนี้ว่าต้นทุนแปรสภาพ conversion cost นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราจับ 3 ตัว DM DL และ MO มาบวกกัน เราจะเรียกต้นทุนนี้ว่าเป็นต้นทุนการผลิตค่ะ อันนี้คือส่วนประกอบของต้นทุนผลิตนะคะ ก็จะประกอบหัวใจสำคัญอยู่ 3 ตัวนี้นะคะ นักศึกษา ต่อไปค่ะ ทีนี้ครูจะพูดให้ความรู้เพิ่มเติมเนาะ ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างคำว่าบัญชีการเงินและบัญชีต้นทุนค่ะ เรามาดูว่าวันนี้เรามาเรียนบัญชีต้นทุนน่ะ cost account เนี่ย มันเป็นการทำบัญชีเกี่ยวกับอะไร สำหรับการบัญชีต้นทุนเนี่ย จะเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูล จดบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าหรืองานบริการอะไรก็แล้วแต่ค่ะนะคะ ที่เราทำการผลิตจดข้อมูลแล้วพอได้ข้อมูลแล้วอะค่ะ เอาข้อมูลนั้นน่ะไปเสนอให้กับผู้บริหาร เพื่อกำหนดราคาของสินค้า และเพื่อนำไปใช้ในการควบคุมต้นทุน มีต้นทุนตัวไหนที่มันเสียเยอะ เราสามารถที่จะ ลดต้นทุนตัวนี้ได้ไหม ค่าใช้จ่ายตัวนี้ได้ไหม เกิดจากสาเหตุอะไร อันนี้ก็คือเอาไว้ควบคุมวางแผนในอนาคตว่าเราจะเดินทางทิศทางไหนดีนะคะ สินค้าตัวไหนขายดีขายไม่ดีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของบัญชีต้นทุนค่ะ บัญชีตัวที่2เราเรียกว่าการบัญชีการเงินค่ะ Financial Accounting Financial Accounting ก็ทำบัญชีเนาะ ก็คือการเก็บรวบรวม การจดบันทึก ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้อง แต่บัญชีการเงินการทำบัญชีของเขาจะต้องทำตามมาตรฐานการบัญชีค่ะ ตามมาตรฐานการบัญชีหรือหลักการบัญชีที่รับรองนะคะ แล้วก็เอาข้อมูลที่เราได้จดบันทึกเก็บรวบรวมเนี่ยค่ะ เอาไป ออกมาในรูปแบบของงบการเงิน แล้วก็เอารายงานตัวเนี้ยงบการเงินตัวเนี้ยไปเสนอตามรูปแบบของมาตรฐานการบัญชีนะคะ อันนี้คือบัญชีการเงิน ต่อไปมีบัญชีอีกตัวหนึ่งเราเรียกว่าบัญชีบริหาร บัญชีบริหารก็ยังเก็บรวบรวมข้อมูลเนาะ แล้วก็เอานำเสนอก็คือข้อมูลของการเก็บรวบรวมของบัญชีบริหารเนี่ยเราจะใช้ภายในองค์กรเท่านั้น เพื่อประโยชน์ในเรื่องของการวางแผนงาน ในเรื่องของการควบคุมเรื่องต่างๆ แล้วก็เรื่องของการตัดสินใจนะคะขององค์กรให้มีประสิทธิภาพนะคะ การนำเสนอข้อมูลของบัญชีบริหารอาจจะนำเสนอในรูปแบบที่เป็นตัวเงินก็ได้ หรือไม่ใช่ตัวเงินก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือรูปแบบของบัญชีมีทั้งหมด 3 รูปแบบเนาะ บัญชีต้นทุน บัญชีการเงิน แล้วก็บัญชีบริหารค่ะ